C'est l'hiver qui frappe à notre porte. Mes amis, allumons un beau feu. C'est l'hiver.
โอกาสของผู้ประกอบการในการมองหาตลาดเกิดใหม่หรือว่าตลาดใหม่ๆที่ไม่ใช่ตลาดประเทศบ้านเราค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะเพราะว่านอกจากจะเป็นการพัฒนาฝีมือและคุณภาพสินค้ากับบริการแล้วก็ยังทำให้ธุรกิจของเรานั้นเติบโตขึ้นได้ค่ะและในขณะนี้เองค่ะอีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจสำหรับการทำธุรกิจก็คือประเทศรัสเซียค่ะเพราะในขณะนี้นั้นรัสเซียนั้นถือได้ว่าเศรษฐกิจเขากำลังเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะและในวันนี้ค่ะเราจะร่วมพูดคุยเพื่อเปิดโลกธุรกิจไทยรัสเซียกันค่ะกับคุณเกรียงไกร เธียรนุกูลประธานสภาธุรกิจไทยรัสเซียในฐานะรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
Oublions-le, c'est l'hiver que le diable emporte. Mes amis, ce soir,
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเกรียงไกรคะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเข้าไปถึงการบุกตลาดของรัสเซียอยากจะให้คุณเกรียงไกรช่วยเล่านิดนึงว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับรัสเซียเนี่ยที่มีกันมานานเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับรัสเซียเนี่ยนะครับ มีมาถึงหนึ่งร้อยสิบห้าปีหนึ่งร้อยสิบหกปี
ค่ะ
นะครับสาระสำคัญเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงที่เป็นสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
ที่ท่านเองเนี่ยก็เป็น พระสหาย กับกษัตริย์รัสเซียในเวลานั้นคือซาร์นิโคลัสที่สอง
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้เองค่ะความสัมพันธ์ที่มีมาเกือบร้อยกว่าปีตรงนี้เองจากอดีตจนถึงปัจจุบันเศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างคะจากที่เรามองเข้าไปดู
ครับ คือรัสเซียนะครับเป็นมหาอำนาจหนึ่งในสองประเทศมานาน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมานี่รัสเซียได้เปลี่ยน นะครับโดยที่ได้ประเทศต่างๆเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มของรัสเซียได้แตกออกไปแยกเป็นอิสระ นะครับตอนนี้ก็จะเหลือรัสเซียล้วนๆนะครับในมุมนี้นะครับรัสเซียก็เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากร
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊ส
อืม ค่ะ
เป็นน้ำมัน เหล็กถ่านหิน นะครับแล้วก็พวกเคมีต่างๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศรัสเซียเนี่ยขณะนี้เนี่ยพอเล็กลงเนี่ยครับเหลือขนาดที่แต่ขนาดเล็กก็จะมีประชากรตั้งร้อยกว่าล้านคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็มีความคล่องตัวมีเงิน มากขึ้นเพราะว่าไม่ต้องไปอุ้ม
อืม ค่ะ
บริวารต่างๆประเทศบริวารทุกคนก็เป็นอิสระแยกกันทำมาหากินกันนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงยุคนี้ผมคิดว่ารัสเซียเองเนี่ยเขาก็เปิดประเทศเต็มที่
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็อยากจะค้าขายกับคนทั่วโลกนะครับ
ค่ะโดยเฉพาะคนไทยเลยเนาะ
โดยเฉพาะคนไทยจะเห็นได้อย่างชัดเลยนะครับว่าคนไทยกับรัสเซียนอกจากความสัมพันธ์ร้อยกว่าปีที่มีมาในอดีตเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวของรัสเซียเนี่ยถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรก
อืม อืม
ที่จะต้องออกไปหรือว่าเป็น
ค่ะ
dream เลยนะฮะ
ค่ะ
ทุกคนจะต้องเดินทางมาประเทศไทยจะเห็นว่า เราจะมีสังคมหรือ community เนี่ยของทางรัสเซียเนี่ยอยู่ในพัทยามีหมู่บ้าน
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ภูเก็ตก็มีนะครับวันนี้ก็ไปถึงหัวหิน
อืม
แล้วก็เริ่มไปที่ระยอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นปีหนึ่งเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาตั้งหนึ่งล้านสามแสนคน
อืม
นะฮะซึ่งถือว่าเยอะมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า คนที่มาท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยเขาชอบคนไทย
อืม
ชอบวัฒนธรรมไทยชอบอาหารไทย
ค่ะ
ชอบการเป็นอยู่ของไทยเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงล่ะครับให้คนที่ชอบกันเนี่ยค้าขายกันมากกว่านี้
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เองค่ะ
นะครับ
ความสัมพันธ์ที่เรามีกันมาอย่างต่อเนื่อง แล้วคนรัสเซียเนี่ยดูจะชอบคนไทยด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยคนไทยก็มีความสัมพันธ์ที่ดี
นะครับ ใช่ครับ
ผู้ประกอบการเองที่ต้องการจะไปบุกตลาดรัสเซียตรงนี้เองค่ะ สินค้าอะไรที่น่าจะเป็นที่ต้องการสำหรับชาวรัสเซียจากประเทศไทยคะ
สิ่งที่เราเขาต้องการเรามากเลยนะครับก็คือเรื่องชิ้นส่วนยานยนต์
อืม
วันนี้เนี่ยอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ของประเทศไทยเรานี่แข็งแกร่งในภูมิภาคนี้เป็น
ค่ะ
Detroit of Asia
อืม
นะครับทางรัสเซียเองกำลังเติบโตต้องการชิ้นส่วนมากชิ้นส่วนทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับพวก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ทางด้านพลาสติก
ค่ะ
นะครับอาหารภาคการเกษตรต่างๆเนี่ยรัสเซียเนี่ยมีโอกาสมากมายนะครับที่จะเข้าไปสู่ตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมเหล่านี้ไปเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไปทั้งใหญ่และ
อืม
เอส
ค่ะ
เอ็ม อี ของเราก็สามารถไปได้นะครับเริ่มต้นที่เราอยากจะทำตะกี้ที่ผมได้คุยกับท่านทูตเนี่ย
อืม ค่ะ
ท่านบอกว่าคนรัสเซียชอบกินอาหารไทย
อืม
แล้วก็มีภัตตาคารไทยนะครับในมอสโกนี่จำนวนมาก
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่คนไทยอืม
ไม่ใช่คนไทยเลยเป็นคนอินเดียเป็นคนเวียดนาม
ค่ะ
นะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยไม่ใช่ไทยที่เขาเคยคุ้นเคยนะครับเขาก็อยากจะเชิญชวนให้คนไทยนะครับไปเปิดร้านอาหารที่นั่นเขามั่นใจว่าความต้องการนะครับและความนิยมเนี่ยจะมีสูงมากนะครับ
อืม ค่ะ อย่างงี้เองข้อจำกัดของผู้ประกอบการที่จะไปลุยตลาดรัสเซียตรงนี้เอง มันมีข้อจำกัดอะไรที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษไหมอะคะ
ขณะนี้ผมคิดว่าอันดับแรกเนี่ยคือระบบ banking ของรัสเซียนะครับหรือว่าระบบการเปิดเครดิตเนี่ย
อืม
สำหรับ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็ยังไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของกระทรวงการ
อืม
พาณิชย์นะครับกระทรวงพาณิชย์นะฮะแล้วก็ทาง
ค่ะ
Exim Bank ของไทยเราที่จะต้องหาวิธีการในการที่จะช่วย
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม อี ถ้าไปค้าขายเพราะว่าระบบถ้าเป็นระบบ เอส เอ็ม อี ต่อ เอส เอ็ม อี เนี่ยทางนั้นจะไม่ค่อยเปิด
ค่ะ
แอล ซี
อืมค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเกิดไม่เปิด แอล ซี มาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะจ่ายเงินสดหรือวางมัดจำก่อนครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
และเมื่อเรือชิปของแล้วเนี่ยก็จ่ายอีกครึ่งหนึ่งซึ่งระบบอย่างนี้เนี่ยก็จะทำยังไงให้สามารถที่จะสร้างความมั่นใจ เอส เอ็มอี ซึ่งไม่ค่อยมีเงินทุน
อืม ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นทาง ทาง Exim Bank อาจจะต้องเข้าไป
ภาครัฐต้องเข้ามาสนับสนุนเพิ่มมากขึ้น
เข้ามาช่วยเหลือตรงนี้ว่า
ค่ะ
จะทำอย่างไรแต่ว่าเรียนนะครับว่า เอส เอ็ม อี ที่จะเข้าไปได้เนี่ย เรื่องของธุรกิจอาหาร ร้านอาหารนี่เข้าไปได้แน่นอน
อืม
ธุรกิจสปา
ค่ะ
เขาอยากได้อยากได้มากเลย เพราะว่าไทยสปานี่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก
อืม
แล้วก็รัสเซียเนี่ย
ค่ะ
มาเมืองไทยเนี่ยครับ Sea Sand Sun แล้วก็สปา นะฮะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า
อืมซี เอส
อยากจะได้สปาประเทศไทยมา
<chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับ ถ้าใครสนใจผมเชื่อว่าตัวเลขนะฮะที่เราคาดการณ์ว่า ถ้าความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็เราเริ่มต้นกันดีเนี่ยตัวเลขการส่งออกการค้าขายระหว่างกันเนี่ย
อืม ว่าจะเพิ่มมากขึ้น
จะเพิ่มขึ้นมากขึ้น เพราะวันนี้ต้องเรียนนะครับว่าไทยเรายังเสียเปรียบดุลการค้ารัสเซียอยู่เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจากรัสเซียเนี่ยเป็นของมีค่าทั้งนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็น พลังงานนะครับแก๊สน้ำมัน
ค่ะ อ
เหล็กื
ม
นะครับ
ค่ะ
ปุ๋ยเคมีภัณฑ์
แต่ในขณะที่เขาต้องการเราแค่อาหาร
ในขณะที่เราเรา
สปาอืม
อาหารใช่ครับ เรายังส่งไปเนี่ยไม่มากนะครับเพราะนั้นเป็นโอกาสแล้วเขาเปิดเลยต้องการประเทศไทย
อืม ค่ะ
นะครับ
ครบถ้วนค่ะ คุณผู้ชมคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะ ที่หากผู้ประกอบการท่านใดนะคะกำลังมองหาตลาดต่างประเทศ ประเทศรัสเซียก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเกรียงไกรมากค่ะ
สวัสดีครับ